เราจะทำยังไงกันดี
พ่อคุณเชื่อใจผม ผมก็อยากให้คุณเชื่อใจผมด้วยและทำตามที่ผมบอกทุกอย่าง ผมจะพาคุณกลับบ้านเอง
โอเค โอเคลีออน
เอาละ รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
โอเค
เอาบันไดลงมาให้ผมที
ฉันเหรอ อืม โอเค ทำไงดี ที่นี่ไม่มีทางออก ฉันไม่ไหว
ไม่ต้องห่วงผมรับคุณเอง นี่ เชื่อใจผมสิ
ขอบคุณนะ
รูสผมได้ตัวเบบี้อีเกิลแล้ว
รับทราบ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
เธอไม่เป็นไร
เยี่ยมมากคอนโดวัน ฉันจะส่งฮอไปรับให้เร็วที่สุด ส่งพิกัดจุดรับตัวไปให้แล้ว รีบไปที่นั่น และอย่าให้เบบี้อีเกิลเป็นอะไรเด็ดขาด
รับทราบ
รีบหน่อยละสภาพอากาศเริ่มแย่ลงแล้ว รูสเลิกกัน
มาหลบหลังผมเร็ว
ไม่นะ คนพวกนี้เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย ฉันต้องเป็นหวัดแน่เลย
ยินดีต้อนรับ ข้าพอจะมีของแจ่มๆมาขาย คิดไว้แล้วว่าเองมันตาถึง ข้อเสนอที่โคตรดี <laughs> โอกาส
อย่างที่บอกมันอันตราย คุณต้องอยู่ใกล้ผมไว้
โอเค
ฮาริแกพูดถูกเรื่องสภาพอากาศ
เฮ้ย ทางนี้
มาเร็ว แก
เฮ้ยฟังนะเรื่องคราวที่แล้วฉัน
เออก็เรื่องนั้นแหละ
เออ เอ้ยดูเหมือนน่าจะเจอตัวเซนยอริต้าแล้วนี่
และเซนยอริต้าคนนั้นมีชื่อว่าแอชลีย์แล้วนายล่ะ
ผมชื่อลุยส์ หนุ่มเจ้าเสน่ห์
ดี ทุกคนต่างรู้ชื่อกันแล้วงั้นเข้าเรื่องกันเลย แกเป็นใคร แล้วมาทำอะไรที่นี่
เป็นคำถามที่ดีนะแต่น่าเสียดายอะ
ซ่อนเร็ว
ถ้าจะซ่อนแล้วก็ตรงนี้มาช่วยกันหน่อยเร็ว
แอชลีย์เร็วมาทางนี้ เข้าไปเลย
เร็วหนักหนักหนักเร็ว เอาละ ได้เวลาเริ่มเกม พวกมันเจอ เราทั้งคู่แล้ว โอ้อย่าลืมด้วยล่ะพวกมันคือปีศาจทั้งนั้น นายคงยืดเส้นแล้วนะ
เออช่วยเงียบสักทีจะได้ไหมฉันต้องการสมาธิ
หยอกหยอกนะคาวบอย ไปชั้นบน กันเร็วเข้า ได้จังหวะพอดีขอแรงหน่อย เฮ้ยฆ่ามันสิไม่ใช่ฆ่าฉัน ฉันรออยู่นะพ่อฮีโร่
ลีออน ทางนี้เราเข้า
อ่าอ่า อ่า อ่า โอ้ย อ่า อ่า แอชลีย์
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
แอชลีย์ นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่คุณไอเป็นเลือด
นายอยากจะบอกอะไร
อาการไอกับเลือดที่ออกมามันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า พลาก้า โอเค ชาวบ้านพวกนั้น นายเจอแล้วใช่ไหม มีสิ่งหนึ่งในตัวนายและพวกนั้น คือสิ่งเดียวกันที่ทำให้กลายเป็นแบบนั้น และนี่อาการที่พวกนายกำลังเผชิญอยู่ มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น
ฉันไม่อยากกลายเป็นแบบพวกนั้นนะ
แต่พวกนายยังโชคดีอยู่ จากที่เห็นพวกนายยังอยู่ในขั้นแรกของพลาก้า ยังพอมีทางที่จะเอาออกด้วยขั้นตอนการผ่าตัด พวกนายต้องรู้แค่วิธีการและใช้ อุปกรณ์ที่เหมาะสม
เดี๋ยวนะนายก็ด้วย
ไม่ต้องห่วงเห็นไหมฉันมีแผน แต่พวกนายต้องเชื่อใจฉัน
อืม
แลมเป็ดเราเป็นหุ้นส่วนกันละ
นั่นนายกำลังจะไป
อย่าเพิ่งถามเยอะไม่มีเวลาตอบแล้ว
ช่วยเราทำไม
เพราะมันทำให้ฉันรู้สึกดีไงรู้แค่นั้นก็พอแล้วนะ เดี๋ยวฉันติดต่อกลับไป เฮ้ย มีบุหรี่ไหม
มีสิ ยี่ห้อไหนดีล่ะ แอมเบอร์อยู่ที่ไหน
ตอนนี้มันไม่ได้อยู่กับผมน่ะนะ และบางทีคุณก็น่าจะชมผมสักหน่อย ว่าผมทำได้ดีแค่ไหน ผมเกือบถูกจับและต้องรีบเอามันไปซ่อนก่อนที่จะโดนจับตัวได้ เพราะแบบนั้น ผมถึงยังไม่ตายยังไงล่ะ โอ้แต่เกือบแล้วเมื่อกี้
ข้อตกลงคือ เราจะพานายไปจากที่นี่เมื่อนายให้แอมเบอร์กับเรา ไม่มีแอมเบอร์ นายก็ไม่ได้ออกไปนะลูอิส
ช่างเป็นคนที่เข้มงวดเหลือเกินนะเอดา ถ้างั้นก็ เดี๋ยวไปเอามาให้เลยเป็นไง นึกว่าจะปล่อยให้เมื่อยซะละ แล้วก็มีอีกอย่างที่ผมต้องไปเอามาด้วยเหมือนกัน
นี่รูส ฉันมีข่าวร้ายมาแจ้งคอนโดวัน สภาพอากาศตอนนี้ฮอไม่สามารถลงจอดได้ รอจนกว่าพายุจะเบาลงได้ไหม
ไม่ได้มันอันตรายเกินไป ผมจะไปหาที่ปลอดภัยรอ
โทษที ฉันน่าจะช่วยได้มากกว่านี้
ไม่เป็นไรถ้าต้องว่ายน้ำกลับผมก็จะว่าย คอนวันเลิกกัน มาเร็ว
จะจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันงั้นเหรอ
ตอนนี้ เรามาหาทางออกจากที่นี่ให้ได้กันก่อนเถอะ
ได้ ได้สิ
เรามีปัญหาแล้ว ตามผมมาแต่เงียบไว้นะเข้าใจไหม
ฉันจะพยายามนะ ลีออน
ต้องจัดการเองแล้ว เงียบจังฮะ เรียบร้อย มารอในนี้
ไงนะ เออก็ได้
ฮะ เยี่ยมเลย โทษทีไม่อยากรู้ว่าเป็นของพวกแก ฉันปลื้มใจจริงๆนอนอยู่แบบนั้นเลยโอเคนะ คุณบาดเจ็บไหม
ไม่ ฉันไม่เป็นไร คิดว่านะ
คุณทำได้ไม่เลวนี่ นี่คงไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณวิ่งหนีไอ้พวกโรคจิตสินะ
ฉันไม่แน่ใจว่านั่นเป็นคำชมหรือเปล่านะ
เอาละ มาได้
โอเค
แอชลีย์
ลีออน
วิญญาณพวกเจ้าต้องได้รับ การชำระ มาเถอะลูกเอ๋ย
แอชลีย์ วิ่ง
ไม่นะ
มาเร็ว
มาเถอะ
ลีออน
ไม่ต้องไปสนใจพวกมัน ทางนี้ คุณโอเคไหม
ขาฉันติดอะ
เราต้องรีบไป ล็อกกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
โอเคละ
งั้นวิ่ง คุณไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไร สะพานมัน
ฟังนะ มันต้องการตัวคุณ ถ้าคุณเจอมันอีกคุณต้องรีบวิ่ง
แล้วคุณล่ะ
ผมจะทำงานของผม
ระวังด้วยนะ ลีออน
เลิกดิ้นรนโดยไม่จำเป็นสักเถิด จงสังเวยร่างกายของเจ้าเพื่อประสงค์ของพระเจ้าเราซะ
แกเท่ได้ห่วยแตกเป็นบ้ารู้ตัวไหม
พระผู้เป็นเจ้า โปรดประทานพลังให้ข้าบดขยี้ศัตรูของท่าน
ไอ้เวรตะไลนี่ แอชลีย์วิ่ง
โอเค
ไว้ชาติหน้าแล้วกัน
พระเจ้า ข้าขอบคุณสำหรับพรของท่าน
นั่นน่ะเหรอพอที่แกว่านะ งั้นมาเจอกันหน่อย หมดเวลาของแกแล้ว
ลีออน ลีออนออกมาเร็ว ที่นี่จะถล่มแล้ว ลีออนเร็วหน่อย ด้วยความยินดี
<laughs> ขอบใจนะ ไฟจะล่อพวกมันมาที่นี่ เราต้องรีบไปกันแล้ว
เอ่อลีออน ฉันจะไม่กลายร่างแบบพวกนั้นใช่ไหม
ผมจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ผมสัญญา
อะไรอีกล่ะเนี่ย
ถ้างั้น ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องโดนตามล่าแล้ว มาเร็ว